สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักวันนี้พบกัน อีกเช่นเคยนะครับในหนังสือบุตรศิลา แต่วันนี้พบกันใน ภาคที่2นะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 16 มิถุนายน 2021 นะครับ ในภาคที่2นี้บุตรศิลาพูดถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า ในธรรมชาติ พระสิริรุ่งโรจน์ของพระเป็นเจ้าที่มีอยู่ในธรรมชาตินะในช่วงแรกนี้ข้อประเด็นแรกคือพูดถึงพระสิริรุ่งโรจน์ที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับได้เขียนไว้ว่าดังนี้นะครับพี่น้องฟังดูนะครับก็บอกว่า บัดนี้ ข้าพเจ้าจะระลึกถึงพระราชกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าและจะกล่าวถึงสิ่งต่างๆที่ข้าพเจ้าได้เห็นพระราชกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าเกิดขึ้นด้วยพระวาจาของพระองค์และสิ่งสร้างทั้งปวงก็เชื่อฟังพระองค์พระประสงค์ของพระองค์ ดวงอาทิตย์ แสงจ้าส่องสว่างเหนือทุกสิ่ง พระราชกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าเปี่ยมด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ พระองค์ ผู้เป็นเจ้าไม่ประทานอำนาจแม้แก่บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้บอกเล่าสิ่งน่าอัศจรรย์ที่ทรงเนรมิตไว้ทั้งหมด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสรรพานุภาพก็ทรงบันดาลให้ทุกสิ่งตั้งมั่นอยู่ในพระสิริรุ่งโรจน์ พระองค์ทรงหยั่งดูห้วงสมุทรและใจมนุษย์และทรงรู้กลอุบายของเขา พระผู้สูงสุดทรงทราบทุกสิ่ง และทรงสังเกตเห็นเครื่องหมายแห่งอนาคต พระองค์ ทรงประกาศทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่จะเกิดขึ้น และทรงเปิดเผยร่องรอยของสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ ไม่มีความคิดใดจะหนีพ้นองค์พระองค์ไปได้ ไม่มีแม้แต่ถ้อยคำเดียวที่ซ่อนเร้นจากพระองค์ พระองค์จะทรงจัดระเบียบของโลกให้แสดงปรีชาญาณยิ่งใหญ่ เพราะพระองค์ทรงดำรงอยู่เหมือนเดิม ตลอดไปตราบนิรันดร ไม่มีสิ่งใดมาเพิ่มหรือลดจากพระองค์ พระองค์ไม่ทรงต้องการคำแนะนำของผู้ใด พระราชกิจทั้งปวงของพระองค์น่าปรารถนายิ่งนัก แม้มนุษย์จะเห็นได้เพียง ประกายน้อยนิด ทุกสิ่งเหล่านี้มีชีวิตอยู่และดำรงอยู่ตลอดไป ทุกสิ่งเชื่อฟังพระองค์ในทุกกรณี ทุกสิ่งอยู่ตรงข้ามกันเป็นคู่คู่ พระองค์ไม่ทรงสร้างสิ่งใดไว้ให้บกพร่อง สิ่งหนึ่ง ส่งเสริมความดีของอีกสิ่งหนึ่ง ผู้ใดจะชมความรุ่งเรือง ของพระองค์จนอิ่มได้ครับพี่น้องนี่เป็น ความหมายทั่วๆไปในหัวข้อที่พระองค์บอกวันนี้ในที่บุตรศิลาบอกวันนี้นั่นก็คือพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้านะครับ เราอ่านดูเราฟังดูเนี่ยเราก็จะพบทันทีว่า ในพระเป็นเจ้านั้น เพราะสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างมานั้นในธรรมชาติที่พระองค์ทรงสร้างมาเนี่ย ก็เป็น เรื่องราวที่ สร้างมาเพื่อ พระเกียรติมงคล เพื่อ จะได้ทำให้พระองค์นั้นเป็นที่รู้จัก ในบุตรศิลาตะกี้ได้กล่าวถึงทุกสิ่งคำว่าทุกสิ่งตะกี้เนี่ยได้ยินเยอะแยะเลยทุกสิ่งก็หมายความว่าทุกอย่างทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงที่ เราเห็นได้รู้จักสัมผัสได้ ทั้งอยู่ที่ในโลกนี้หรือว่าอยู่นอกโลกก็ตามจะเป็นดวงดาวเดือนดารา อะไรต่างๆก็ตามนั้น เป็นสิ่งที่พระเบญเจ้าทรงสร้างและสิ่งต่างๆเหล่านี้ในธรรมชาติต่างๆเหล่านี้เนี่ย บอกว่าอยู่ในพระสิริรุ่งโรจน์ อยู่ในพระสิริรุ่งโรจน์หมายความว่าเป็นสิ่งที่พระองค์ทรง สร้างมาและสิ่งที่พระองค์ทรงโปรดให้เกิดขึ้นดำรงอยู่และดำเนินไปนะเป็นสิ่งที่จะ คงอยู่ตลอดไปด้วย สิ่งที่พระองค์กระทำนะพระราชกิจขององค์ผู้เป็นเจ้าเปี่ยมด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ นี่ก็คือทำเป็นความยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ทรงสรรพานุภาพไงเราสวดบท ข้าพเจ้าเชื่อนะข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพใช่ไหมสรรพานุภาพคือทรงพระอานุภาพยิ่งใหญ่นี่คือความเชื่อของเราที่เป็นคริสตชนเราเชื่ออย่างนี้ว่าพระเจ้า นั้นยิ่งใหญ่ พระเจ้านั้นทรงฤทธิ์อำนาจทุกประการพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งทุกอย่างใน ชีวิตของเราที่เราอยู่ในโลกนี้และไม่ใช่เพียงเฉพาะในชีวิตเราแต่ว่าในสารพัดสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเห็นนะครับตะกี้บอกแล้วว่าทั้งอยู่ในโลกหรือว่านอกโลกอะไรก็ตามนะนี่คือความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อเราเชื่อในพระเป็นเจ้าและวันนี้บุตรศิลาก็นำมาบอกมาเตือนเรามาย้ำให้เราเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะพระองค์ทรงรู้สร้างมาแล้วพระองค์ก็ทรงรู้จักทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ทรงรู้ว่าสิ่งนี้เป็นอย่างนั้นสิ่งนั้นเป็นอย่างนี้อะไรต่างๆเหล่านี้พระองค์ทรงรู้แล้วพระองค์ทรงรู้ด้วยว่า จะเกิดคุณค่าจะเกิดอะไร กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่พี่น้องในความเชื่อของเราอีกประการหนึ่งเราก็บอกว่า พระเป็นเจ้าสร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้น พระองค์ก็สร้างมาเพื่อ ประโยชน์เพื่อให้มนุษย์นั้นเพื่อเสริมให้มนุษย์นั้นจะได้ เป็นสรรพสิ่งสรรพสัตว์เป็นสิ่งสร้างที่สำคัญเป็นสิ่งสร้างที่จะสามารถดำรงคงอยู่สามารถที่จะใช้ชีวิตของตนเองไปได้อย่างดีนะนี่คือเรื่องราวต่างๆจะบอกว่าสิ่งต่างๆที่สร้างมานั้นสร้างมาเพื่อมนุษย์ก็ว่าได้นะครับก็ว่าได้ความเชื่อของเราเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเวลาที่เราทำอะไรก็ตามเราอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยนะ เราไปตามธรรมชาติก็ตามจะเป็นเขินเขาลำเนาไพรทะเล สิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็น สิ่งสร้างพระเจ้าและพระองค์โปรดให้มันสวยสดงดงามมันจะมีคุณค่ามีความหมายสำหรับ พวกเราและเป็นประโยชน์สำหรับมนุษย์เพราะนั้นวันนี้เมื่อเรา เห็นสิ่งสร้างเราก็รำพึงถึงความรักถึงความเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อมนุษย์นะครับวันนี้ขอให้พวกเราได้รับพระพรต่างๆให้เราพระพรแห่งความเข้าใจในความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเราโดยผ่านทางสิ่งสร้างต่างๆโดยผ่านทางธรรมชาติต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยนะครับ ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ